สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่มดคริปโต ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกเรื่องราวในโลกคริปโตเคอเรนซีจ้า วันนี้แม่มดจะมาแนะนำเหรียญที่น่าสนใจมากๆ อีกเหรียญหนึ่งเลยนะ นั่นก็คือเหรียญ Worldcoin หรือว่าตัวย่อ WLD ค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อมาบ้างแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าอ้อมันคืออะไรแล้วทำงานยังไง แล้วก็อนาคตล่ะ อืมมันจะรุ่งไหมเนาะแม่มดก็สงสัยเหมือนกันน่ะ เออ ก็เลยวันเนี้ยเราจะมา เขาเรียกว่าวันเนี้ยเราจะมาขุดนะขุดจนถึงก้นบึ้งของเหรียญนี้เลย จากที่แม่มดศึกจากที่แม่มดค้นคว้ามานะเออเหรียญ Worldcoin เนี่ยเขามีความพิเศษ แล้วก็มีเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวอะ่ะ สิ่งแรกเลยนะที่ต้องพูดถึงเลยเกี่ยวกับ Worldcoin ก็คือเรื่องระบบความปลอดภัยจ้ะทีมพัฒนาเขาได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก ๆ เลย เขาใช้เทคโนโลยีที่ล้ำๆอย่าง Zero Knowledge Proof ซึ่งช่วยให้เราสามารถที่จะยืนยันตัวตนได้ โดยไม่ต้องเปิดเผยข้อมูลส่วนตัว เออ ไม่เหมือนเหรียญอื่นนะ เห็นไหมเครื่องไอ้กลมๆอ่ะที่เราเห็นในโซเชียลมีเดียต่างๆ นั่นแหละ แล้วก็ยังมี Secure Multi-Party Computation ที่ช่วยในการเข้ารหัสข้อมูลชีวมิติของเรา เช่น ข้อมูลการสแกนม่านตาทำให้ปลอดภัยจากการถูกแฮกด้วยอ่ะ ซึ่งหัวใจของเหรียญ Worldcoin เนี่ยนะ เขาเรียกว่าระบบ World ไอ ดี ค่ะ ซึ่งเป็นการยืนยันตัวตนด้วยการสแกนม่านตา ผ่านอุปกรณ์ที่เรียกว่า O R B หรือ โอ อาร์ บี เพื่อสร้างรหัสที่ไม่ซ้ำกัน เรียกว่า Iris Code ซึ่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจะถูกเก็บไว้บนบล็อกเชนเลยทำให้มีความปลอดภัยและโปร่งใส นอกจากนี้เหรียญ Worldcoin ก็ยังมี World App ที่เป็นเหมือนกับกระเป๋าเงินดิจิทัล ที่เขาเอาไว้เก็บเหรียญนะแล้วก็ทำธุรกรรมอื่นๆนะ ก็ต้องติดตามกันต่อไป และส่วนในอนาคตนะเขาก็มีแผนที่จะพัฒนาให้แอปตัวนี้รองรับสกุลเงินดิจิทัลอื่นๆ อีกมากมายหลายเหรียญเลย รวมถึงจะมีการเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์มเว็บ สาม ต่างๆ เพื่อให้เราสามารถที่จะใช้ World ไอ ดี เนี่ยในการยืนยันตัวตนในโลกดิจิทัลได้อย่างสะดวกปลอดภัย แบบว่ายืนยันตัวตนแอปเดียวแต่ว่าเอาไปใช้ได้หลายเว็บเลยประมาณนั้นอะไม่ต้องใส่ข้อมูลซ้ำๆซ้อนๆ ยุ่งยากประมาณเนี้ยนี่คือแนวแนวคิดของเขาอะนะ แล้วก็ทีมที่อยู่เบื้องหลังเหรียญ Worldcoin นะก็ธรรมดาซะที่ไหนแล้วเพื่อนๆนำทีมโดยแซม แซมอัลแมนซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ OpenAI ที่สร้าง ChatGPT ไงนะคะ แล้วก็ยังมี Alex Blania แล้วก็แล้วก็ Max Novendstern ที่เขามีประสบการณ์ในวงการเทคโนโลยีแล้วก็บล็อกเชนมาอย่างยาวนาน และที่สำคัญนะโปรเจกต์นี้เขาได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากนักลงทุนชั้นนำมากมายอีกอืมอลังการมากแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในศักยภาพของเหรียญ Worldcoin เนี่ยค่ะ โอ้โห จากข้อมูลพื้นฐานแล้วก็แบบ เออ น่าสนใจเนาะเหรียญนี้ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนะการพัฒนาหลัก อุ๊ย ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้นะคะ การพัฒนาหลักจะยังอยู่ภายใต้การดูแลของบริษัทที่ชื่อว่า Tools for Humanity แต่ว่าเป้าหมายระยะยาวของ Worldcoin เนี่ยก็คือการเป็นโปรเจกต์แบบกระจายศูนย์อย่างแท้จริง โดยให้ชุมชนผู้ใช้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจผ่านองค์กรที่ไม่แสวงผลกำไรที่ มีชื่อว่า World Foundation ส่วนในส่วนของปริมาณเหรียญ ของเหรียญ Worldcoin เนี่ยนะมีปริมาณทั้งหมด หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญนะคะ โดยมีการจัดสรรให้กับผู้ใช้นักลงทุนทีมพัฒนาแล้วก็กองทุนสำรองด้วย ซึ่งข้อมูลเนี่ยสำคัญมากเลยในการทำความเข้าใจเรื่องอุปทานแล้วก็อุปสงค์ของเหรียญแบบว่าจะมีการกระจายไปหลายๆส่วนนะคะ ให้มันสมดุลกัน แล้วในปัจจุบันเนี่ยเหรียญ Worldcoin ก็มีผู้ใช้งานที่ยืนยันตัวตนผ่าน World ไอ ดี หรือว่าตัว ออฟ นั้นแล้วกว่า สิบหก ล้านคนค่ะ แล้วก็มีการตั้งอุปกรณ์ ออฟ ในกว่า สามสิบห้า ประเทศทั่วโลกเลย แสดงให้เห็นถึงการเติบโตที่น่าสนใจ แม้ว่าจะยังเผชิญกับความท้าทายในในเรื่องของข้อจำกัดทางกฎหมายในบางประเทศก็ตาม อย่างที่สหรัฐนะ ก็ยังไม่สามารถที่จะใช้เครื่องออฟยืนยันตัวตนได้ ส่วนที่ประเทศสหราชอาณาจักรก็ก็เพิ่งได้นะคะ ข่าวล่าสุดเนี่ย ส่วนในเรื่องของราคาเหรียญ Worldcoin เนี่ย ก็เหมือนกับคริปโตเคอเรนซีอื่นๆนะ ที่มีความผันผวนสูง ซึ่งเราก็ต้องทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับความเสี่ยงตรงนี้ก่อนตัดสินใจลงทุนนะ อืม แต่ที่แน่ๆเนี่ย เอ่อ เขาให้ถ้าใครยืนยันตัวตนเขาจะ เขาจะให้เรารู้สึกล่าสุดนี้เท่าไหร่อ่ะ สามสิบห้า เหรียญเหรอ แล้วเขาก็จะแบ่งให้ไปเรื่อยๆ เอ่อ เดือนละ กี่เหรียญนะไม่แน่ใจ จนครบ สิบสอง เดือนประมาณเนี้ยถึงจะได้ครบนะคะ คู่แข่งของเหรียญ Worldcoin เนี่ยมีหลายรายนะ ทั้ง Bitcoin Ethereum แล้วก็โปรเจกต์ Digital Identity อื่นๆอีก แต่ว่าจุดเด่นของ Worldcoin ก็คือการใช้เทคโนโลยีชีวมิติในการยืนยันตัวตน ซึ่งแปลกและไม่เหมือนใครอ่ะนะตรงเนี้ยเป็นจุดเด่นของเขาเลย เอ่อ เหรียญเนี้ยนะเขามีชุมชนผู้ใช้งานที่เติบโตอย่างรวดเร็วมากเลย ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะในการสำหรับโปรเจกต์ที่มองไประยะยาวๆ ในเรื่องของข้อบังคับทางกฎหมายเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นสิ่งที่ Worldcoin ต้องเผชิญ แล้วก็ต้องจัดการอย่างระมัดระวังนะคะ เพื่อให้สามารถขยายการใช้งานได้อย่างราบรื่นในอนาคต เพราะว่ากฎหมายแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็แล้วก็ที่สำคัญนะที่คนเขากลัวกันก็ในเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวใช่ไหมคะ เออ ยิ่งม่านตาเงี้ยเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลย เขาก็กังวลกัน เออ แม่มดก็กังวลนะ อ่า กังวลไปกังวลมาไม่มีประโยชน์ เรามาเช็คดีกว่านะ เช็คพลังงานดู ไพ่สำรับแรกที่เราจะใช้ในการประเมินพลังงานโดยรวมของเหรียญ Worldcoin เนี้ยก็เราจะใช้สำรับ Time Universe นะคะอ่าเราจะดูเราจะใช้ถามคำถาม ห้า คำถามด้วยกันจากสำรับนี้ เดี๋ยวขอย้ายไปก่อนนะ ย้ายสำรับอื่นแป๊บเราจะถามอยู่ ห้า คำถามนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะอธิษฐานตอนที่คลี่คลี่ไพ่แล้วกันคำถามที่หนึ่ง เราถามว่าเหรียญ Worldcoin นี้มีพลังงานพื้นฐานเป็นยังไง ใบนี้ค่ะ ใบที่หนึ่ง คำถามที่สอง แนวโน้มและทิศทางของเหรียญ Worldcoin นี้ในตลาดโลกจะเป็นยังไง ใบนี้ค่ะคำถามที่สาม เหรียญ Worldcoin นี้ควรจะถือยาวหรือว่าเก็งกำไรถึงจะดีกว่า ใบนี้ค่ะคำถามที่สี่ ความเสี่ยงและโอกาสที่ซ่อนอยู่ในเหรียญ Worldcoin นี้คืออะไร ใบนี้ค่ะ และคำถามที่ห้า จังหวะที่ดีที่สุดในการเข้าซื้อเหรียญ Worldcoin คือเมื่อไหร่ ใบนี้ค่ะ มาแล้ว ตื่นเต้นเหมือนกันเนาะ อยากรู้ คลี่ไพ่เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า คำถามที่หนึ่ง เหรียญ Worldcoin นี้มีพลังงานพื้นฐานเป็นอย่างไร เราได้ไพ่ Death โอ้ น่าสนใจมากเลยค่ะ จากพลังงานที่ออกมานะคะ ไพ่ใบนี้บอกเราว่าเหรียญ Worldcoin นี้มีพลังของการเปลี่ยนแปลงและการปฏิวัติค่ะ เหรียญนี้อาจจะไม่ได้เป็นเหรียญที่เป็นกระแสหลักในตอนนี้นะ แต่ความสามารถของมันอยู่ที่การสร้างการเปลี่ยนแปลงในแนวทางที่ยั่งยืนด้วย ศักยภาพของเหรียญนี้ก็คือการสร้างระบบใหม่ ซึ่งอาจจะไม่ได้เห็นผลในทันที แต่เมื่อมันผ่านการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว มันจะทำให้ตลาดคริปโตมีการพัฒนาอย่างยั่งยืน โอ้ มาเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง มาเพื่อปฏิวัติวงการ นี่ ส่วนปัจจัยที่จะทำให้เหรียญ Worldcoin เนี่ยเติบโตได้ก็คือ หนึ่ง การสร้างความเข้าใจในฟีเจอร์ แล้วก็ประโยชน์ที่โปรเจกต์นี้จะนำเสนอ สอง การได้รับการยอมรับจากนักพัฒนาและชุมชนที่สามารถใช้เทคโนโลยีนี้ได้จริง และ สาม การเติบโตของตลาดคริปโตที่พร้อมจะเปิดรับสิ่งใหม่ เนี่ยสามตัวนี้นะคะ ถ้าเหรียญเนี่ยสามารถที่จะสร้างความเข้าใจ แล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับคนที่ถือเหรียญเนี่ยได้เขาเข้าใจเขาเห็นประโยชน์ เขาก็จะถือ นักพัฒนาถ้าเขายอมรับชุมชนยอมรับเหรียญนี้ก็จะไปได้ไกล ก็คือสามารถถ้าระบบนิเวศนะของเหรียญเนี่ยที่สามารถเอามาใช้ได้จริงอะนะก็จะไปได้อย่างกว้างขวาง แล้วก็ในสังคมโลกด้วย ถ้าเปิดใจที่จะพร้อมยอมรับสิ่งใหม่เมื่อไหร่นะคะสามเงื่อนไขเนี่ยที่จะทำให้เหรียญเนี่ยเติบโตได้ แต่ถ้าตัวใดตัวหนึ่งยังไม่พร้อมก็คือเหมือนกับว่าต้องรอจังหวะไปก่อนนะคะ แต่เหรียญเนี่ยมาเพื่อเปลี่ยนแปลง มาเพื่อปฏิวัติวงการค่ะ ต่อไปคำถามที่สองนะ เราถามว่าแนวโน้มและทิศทางของเหรียญ Worldcoin นี้ในตลาดโลกจะเป็นยังไง ได้ The Empress โอ้สวยงามมากเลยค่ะพลังงาน แนวโน้มนะคะ แนวโน้มของเหรียญนี้ในตลาดโลก จะมีลักษณะแบบขาขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ไม่ใช่ลักษณะของเหรียญที่ถูกปั๊มขึ้นปั๊มลง แบบนี้ไม่ใช่ แต่จะเป็นแนวที่มีการเติบโตตามฐานของผู้ใช้งานจริงๆค่ะนะแนวโน้มของมันก็จะเป็นแนวแบบออร์แกนิกอะค่ะ ซึ่งแปลว่าคุณอาจจะไม่เห็นข่าวเออไม่เห็น spike คือแบบกระโดดอะวุบวุบอย่างเงี้ยแบบแบบเหรียญที่มีข่าวแรงๆ แต่ราคามันจะค่อยๆ ขยับขึ้นเรื่อยๆ ตามปัจจัยพื้นฐานค่ะ ไม่ใช่ตามกระแส อืมนี่ ที่สำคัญนะในตลาดโลกอะตอนนี้มันจะเริ่มมีเทรนด์ของ real world utility ใช่ไหมก็คือเอ่อเหรียญที่สามารถใช้งานร่วมกับการดำเนินชีวิตในโลกจริงๆอะนะคะ เหรียญเนี้ยก็คือกำลัง in trend เลยนะคะ อยู่ในแนวนั้น โดยไม่ต้องไปแย่งซีนกับเหรียญมีมหรือหรือว่าเหรียญอะไรนะคะ เขาจะไปได้ของเขาไปได้เรื่อยๆ นี่คือแนวโน้มและทิศทางของเหรียญ Worldcoin ส่วนข้อ สาม เราถามว่า แล้วควรถือยาวหรือเก็งกำไรดีล่ะ อืม บางคนอาจจะไม่อยากถือยาวได้มาก็จะอยากขายละ ว่าไง อ่า แสดงพลังงานเขาออกมาว่า The Sun โอ้ สวยงามอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ พลังงานของ The Sun เนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นการเติบโตที่เปิดเผยและแน่นอนค่ะ ซึ่งจะเหมาะกับการกลยุทธ์การลงทุนที่เน้นเน้นการถือยาวค่ะ การเก็งกำไรระยะสั้นอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับเหรียญนี้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะของการเติบโตที่แบบมั่นคงค่ะ ไปเรื่อยๆ ไม่ได้ขึ้นตามกระแสอย่างร้อนแรงในระยะสั้น แต่จะเติบโตอย่างสวยงามในระยะยาว ถ้าหากว่าคุณต้องการผลตอบแทนที่ดีในอนาคต ให้ลงทุนในระยะยาว แล้วก็ให้มองเหรียญเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างอนาคตทางการเงินได้ค่ะ โอ้ น่าสนใจเนอะไป <laughs> ต้องหาจังหวะเองนะ จังหวะใครจังหวะมันตามตลาดเลย เออ อย่าอย่าดูแต่ไพ่อย่างเดียวนะ เออ มันต้องประกอบกันหลายหลายอย่างนะเพื่อนๆ อืม ต่อไปคำถามที่สี่ ความเสี่ยงและโอกาสที่ซ่อนอยู่ โอ้ สวยงามขนาดนี้ดูสิว่ามีความเสี่ยงอะไรบ้างที่ซ่อนอยู่ จากพลังงานนะคะ โอกาสที่สำคัญของเหรียญนี้ก็คือการฟื้นฟูค่ะ หมายความว่าทุกครั้งเนาะ ก็คือมันทุกอย่างมันจะมี circle เออ cycle เออ ไม่ใช่ circle ทุกอย่างมันจะมี cycle ของมันใช่ไหม ขึ้นลง แบบเนี้ยนิ่ง แบบเนี้ย แต่ถ้าโอกาสสำคัญของเหรียญนี้คือ ถ้าเขาสามารถที่จะพัฒนาขึ้นใหม่ได้ หรือว่าฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ได้ หลังจากที่อ่อนลงไปนะ เหรียญเนี่ยมันจะกลายเป็นเหรียญที่มีความสนใจในตลาดอีกครั้ง แล้วก็สร้างผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวอ่ะ หมายความว่าเขาจะต้องมีมีการพัฒนาอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ไปตลอดนะ เออ นี่แหละ แล้วการพัฒนาหรือว่าการเปิดตัวฟีเจอร์อะไรในแต่ละรอบเนี่ย มันก็จะมีคนเข้ามาให้ให้ความสนใจให้อะไร เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นการสร้างโอกาสให้กับตัวเหรียญนี้ แล้วก็คนที่ถือเหรียญนี้ให้ได้ผลตอบแทนในระยะยาวได้ ส่วนความเสี่ยงของเหรียญนี้นะ ก็คือบางทีอ่ะอาจจะเงียบแล้วก็ไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวตามกระแสนะคะ นี่นี่คือเอ่อความเสี่ยงของเขา ก็นักลงทุนที่ว่าไม่ได้เอ่อไม่ได้สนใจเหรียญแบบเงียบๆอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะเอ้ยไม่น่าสนใจเลยทิ้งทิ้งดีกว่าแต่ความจริงน่ะนะคะเขาก็มีการพัฒนามีอะไรอยู่เรื่อยๆแหละนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผล เพราะว่าเหรียญเนี้ยเขาจะค่อยๆไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะนักลงทุนบางคนที่ที่ต้องการผลตอบแทนที่แบบปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยจะจะรอไม่ไหวนะคะอ่าเนี่ยเพราะฉะนั้นราคามันก็ถ้าถ้ามีคนเทอ่าราคามันก็จะลงนะถ้าคุณจะถ้าคุณเห็นความสำคัญหรือว่าศักยภาพของเหรียญเนี้ยมองเป็นระยะยาวนะคะ คุณก็ต้องอดทนแล้วก็พร้อมที่จะรับมือกับความไม่แน่นอน แล้วก็อดทนกับการรอคอยผลตอบแทนนะ ที่อาจจะไม่มาในทันที อันนี้เขาก็ไพ่ก็ได้บอกมาว่าอย่างนี้นะ แล้วก็คำถามข้อที่ห้านะ แล้วจังหวะเวลาที่ดีที่สุดในการเข้าซื้อเหรียญนี้คือจังหวะไหนนอไพ่ที่ออกมาคือ judgment จากพลังงานที่ออกมานะไพ่ก็ได้บอกว่าจังหวะที่ดีที่สุดในการเข้าซื้อเหรียญนี้ก็คือช่วงที่โปรเจกต์เริ่มแสดงผลลัพธ์ที่ชัดเจน หรือว่ามีการประกาศข่าวสำคัญที่จะทำให้เหรียญนี้ได้รับความสนใจมากขึ้นค่ะ ส่วน อีกช่วงหนึ่งนะคะที่เหมาะสำหรับการเข้าซื้อก็คือช่วงที่ตลาดยังไม่ค่อยให้ความสนใจมากนักนะหรือว่าช่วงที่โปรเจกต์เริ่มเปิดเผยฟีเจอร์ใหม่ๆ หรือพัฒนาการที่สำคัญแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเข้าซื้อ เพราะว่าเวลาเราซื้อในราคาที่เริ่มเปิดตัวนะ มันก็จะเป็นเวลาที่ต่ำอยู่ใช่ไหม แล้วพอเหรียญขึ้นนะนะคะ เราก็จะสามารถทำกำไรได้เนาะ ขายสูงแล้วมาซื้อต่ำก็แล้วแต่นะ แล้วแต่ถนัดเลย แต่ว่าอันนี้เขาแนะนำว่าอย่างนี้ อืม อย่าอย่าไปซื้อตอนที่แบบข่าวดังใครๆก็พูดถึงแล้วราคาสูงอ่ะเออซื้อซื้อตรงนั้นก็ไม่ว่าจะซื้อเหรียญไหนก็ติดดอยเนาะอืม นี่แหละ อย่ารอให้ราคาพุ่งสูงจนเกินไปแล้วค่อยซื้อนะ อ่า อันนี้นี้นี้ไม่เหมาะคุณต้องไปเช็คที่กราฟที่อะไรเอาเองนะคะ ให้จับตอนจังหวะที่โปรเจกต์กำลังจะก้าวไปข้างหน้าค่ะ อ่า จับเอาไปติดตามข่าวสารไปอะไรดูนะคะ ถ้าคุณจริงจังกับเหรียญนี้แล้วก็ชอบเหรียญนี้นะ โอเค เราจะไปสำรับที่สองกันโหแค่นี้ก็แบบเต็มแล้วเนาะ เออ พอจะรู้แนวแล้วเนี่ย ยังไม่พอ ยังไม่พอนะคะ สำรับที่สองเนี่ย เป็น เดี๋ยวเขาเก็บนี้ก่อนนะ เราจะแบ่งเป็นสามกองนะเพื่อนๆ เพราะว่าจะถามสามคำถามเนาะ เออ สามกองมา กล้องนี้ก็สั่นดีแท้ ไม่ใช่แผ่นดินไหวนะ ขาตั้งไว้ กองที่หนึ่งนะคะ กองที่สอง เอากองที่สามนะ วืบ อืม คำถามที่หนึ่งนะ แม่มดจะถามว่า เทคโนโลยีของเหรียญ Worldcoin ที่ใช้ในขณะนี้มีจุดแข็งอะไร อืม ความจริงที่เขาบอกเราก็รู้เนาะ แต่เอาเราอยากรู้จากพลังงานบ้างอะ่ะ อืม ดูสิ อุ้ยอุ้ยเทคโนโลยีของเหรียญ Worldcoin ที่ใช้ในขณะนี้มีจุดแข็งอะไร ขอไพ่ช่วยบอกที เพื่อความมั่นใจ นะ นี่ ใบนี้ นี่ it it will be popular among investors. เออเลิศพลังงานใช้ได้เลยนะ จากพลังงานของไพ่ที่ออกมานะ ก็ตีความได้ว่าเหรียญ Worldcoin เนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีใหม่ อ่า เป็นจุดแข็ง และจะได้รับการยอมรับในหมู่นักลงทุนด้วย ต่อไปคำถามที่สอง ถามว่า มีช่องโหว่หรือความเสี่ยงที่ไม่เปิดเผยอะไร ที่มีผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในเหรียญนี้ คืออะไรช่วยบอกที ได้ Notice the sign อืม จากพลังงานที่ออกมานะ แม่มดอยากจะตีความว่าให้ระวังอยู่สองเรื่องใหญ่ค่ะ เรื่องแรกก็คือความไม่สมดุลของ Tokenomics ก็คือโครงสร้างของการกระจายเหรียญนะ การปลดปลดล็อกเหรียญแบบนี้ หรือว่าอัตราเงินเฟ้อของเหรียญ ซึ่งอาจจะมีช่องโหว่ที่ยังไม่ถูกพูดไม่ถูกพูดถึงมากนักนะคะ ซึ่งตัวนี้อาจจะนำไปสู่แรงเทขายมหาศาลในอนาคตได้ เออ ใครที่มีความรู้อะลองไป ศึกษาแล้วมาแบ่งปันกันดูนะ เอออันนี้แม่มดคงมิอาจจะไปเข้าถึงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือมันจะเป็นความเสี่ยงด้านความปลอดภัยที่อาจเกิดขึ้นได้นะ เออ แม้จะยังไม่ถูกแฮ็ก แต่ว่าอาจจะมีช่องโหว่ เอ่อ อะไรบางอย่างอะที่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบอย่างละเอียดอะค่ะ แต่มันมันเขาเรียกว่าเป็นไซน์เป็นสัญญาณอะไรออกมา มันมีอยู่นะ หรือว่ามันอาจจะมีจุดอ่อนในโครงสร้างของตัวบล็อกเชนนะ เออ ซึ่งถ้าหากเกิดขึ้นจริงอะมันก็จะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นอย่างรุนแรงได้ เนี่ยนะคะ เออ อีกอย่างหนึ่งนะ ก็คืออาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในทีมพัฒนา หรือว่าเปลี่ยนแปลงในเรื่องวิสัยทัศน์ของโปรเจกต์นะคะ ซึ่งอาจจะมีสัญญาณบ่งชี้ถึงความไม่ลงรอยกันภายในทีม อ่ะ การลาออกของ Key Developer หรือว่า Developer ไอตัวตัวสำคัญแบบนี้นะคะ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงทิศทางของโปรเจกต์ที่ มันไม่เป็นตามที่ตลาดคาดหวังไว้อะนะคะ มันก็อาจจะทำให้เกิดความไม่แน่นอนในอนาคต นี่นะคะ ก็ ลองสังเกตดูนะคะ เออ ทุกแต่แม่มดคิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันมันจะต้องมีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงนะ มันไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบออกมาตั้งแต่แรก เพราะว่าไพ่ใบนี้กำลังบอกเราว่ามันมีบางอย่างที่เราต้องมองหาให้เจอค่ะ เออ อย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆหรือว่าสัญญาณบางอย่างที่อาจจะดูเล็กน้อยในตอนแรก อ่า แต่ถ้าว่าถ้าเราละเลยนะมันอาจจะเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตได้ ก็ลองพยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมเอานะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็น่าจะป้องกันความเสี่ยงไว้ก่อน เวลาลงทุนก็อย่าไปทุ่มสุดตัวหรือทีเดียวนะคะ ต้องค่อยๆนะคะ เพราะว่าโปรเจกต์เนี้ยมันยังเป็นระยะยาวเนาะ มีวัฏจักรของมัน มีข่าวดีข่าวร้ายนะ มีอะไรหลายๆอย่างนะ ต้องใจเย็นๆนะกับโปรเจกต์เนี้ย ต่อไปคำถามต่อไป ถามว่า เออ แนวโน้มอนาคตของเหรียญ Worldcoin เนี่ย ความต้องการของตลาดอ่ะเขายังจะต้องการดีอยู่ไหม หรือว่ายังไง แนวโน้มในอนาคตนะ อืม ในสำหรับสำหรับแรกก็ ก็ดูดีเนาะพลังงานดูดีอะนะคะ แต่มันก็ระหว่างทางอะมันมีความเสี่ยง อยู่เนาะแล้วก็จุดด้อยอะไรต่างๆ อันนี้ก็เลยถามย้ำอีกทีหนึ่งอะว่าแนวโน้มเป็นยังไงอ่ะอุ๊ยอ่ะไหนๆอันนี้ขึ้นมาแล้วก็เอานะ That's not the one that makes you excited very much อืม ไพ่ใบนี้อืมแบบอืมแบบนี้นะคะ ก็ไม่ได้เห็นด้วยว่าจะเป็นตัวที่แบบ ฟูฟ่อง popular ดังเด่นดังขนาดนั้นนะ จากพลังงานเนี่ยก็ สามารถทำนายได้ว่าอนาคตนะ แนวโน้ม จะยังคงอยู่ในความเงียบสงบอยู่ค่ะ หรือว่าไม่ได้หวือหวานะคะ ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีจะเป็นอะไรที่ใหม่แล้วก็ปฏิวัติวงการ แต่ว่าถ้าเกิดว่าตลาดเขาไม่ตื่นเต้นไปด้วยนะคะ ความต้องการเนี้ยมันจะทำให้ลดลง ค่อยๆลดลงเรื่อยๆ แล้วก็ จะขาดความสนใจจากนักลงทุนรายใหม่ๆ ที่จะเข้ามาด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไป เพราะว่าเมื่อกี้ไพ่ Notice the Sign เนี่ยก็บอกไว้ก็เตือนไว้นะคะ เออ เส้นทางไม่ได้สวยงามนะ ถึงแม้ว่า โปรเจกต์หรือว่าเป้าหมาย จะดูดีอลังการมาก แต่เราก็ต้องติดตามนะ ในเรื่องของเออช่องโหว่ทางเทคโนโลยี ในเรื่องทีมงานต่างๆเนี่ยที่เมื่อกี้แม่มดพูดไปนะคะ ต้องไปดูนะว่าเหรียญเนี่ยโปรเจกต์เนี้ยเขายังโฟกัสที่การพัฒนาอย่างต่อเนื่องไหมนะ แล้วมี use case ที่ มีการใช้งานที่ชัดเจนหรือยังอ่ามีมีมากขึ้นไหม แล้วก็ community นะยัง active อยู่ไหมอ่าต้องดูนะคะ ไม่ใช่ได้เหรียญมาแล้วก็ขายได้เหรียญมาก็ขาย อืมอันนี้ก็ต้องพิจารณาดูนะเป็นแนวทางในการพิจารณาในการลงทุนเหรียญนี้นะจ๊ะเออแหมเปิดตัวได้ตื่นเต้นมากนะคะ พอดูพลังงานแล้วก็อืมแหมก็ต้องมาตั้งคำถามกับตัวเองอีกรอบหนึ่งก็ดีเหมือนกันขอบคุณพี่ไพ่นะ ที่ ช่วยดูแลพวกเรานักลงทุนนะคะ ช่วยเบรกบ้างอะไรบ้าง เสริมบ้าง มาสำหรับสุดท้ายนะ เออ ขอคำแนะนำจากนางฟ้าดีกว่า เพื่อเป็นกำลังใจว่าคนที่ถือเหรียญอยู่อ่ะ ตอนนี้ใจตุ้มๆต่อมๆนะเครียดหรือยังเครียดหรือยังยังนะเออ มาฟังนางฟ้าก่อน แต่แนวทางเขาดูดีเนาะดูดีจริงๆอ่ะเทคโนโลยีก็อือหืออย่างเงี้ย อืม แล้วแม่มดก็แบบอืมอะไรเงี้ยก็มองมองอยู่นะ เออ ไม่ใช่ไม่มอง มานางฟ้าจ๋าอ่า ช่วยให้คำแนะนำหน่อยนะคะ ว่าเหรียญ Worldcoin เนี่ยเป็นยังไง โอเค If you believe อืม นางฟ้าโยนคำตอบให้เราอีกแล้ว นางฟ้าก็ได้บอกว่า ถ้าคุณเชื่อในสิ่งที่คุณทำและมั่นใจในทางที่คุณเลือก คุณก็จะสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ดีได้ค่ะ นี่นางฟ้าบอกนี้ นางฟ้าบอกว่า การลงทุนในคริปโตนะมันไม่ใช่เรื่องแค่เรื่องของการคาดเดานะ แต่มันเป็นการเรื่องของความเชื่อมั่นในศักยภาพของโปรเจกต์และก็วิสัยทัศน์ของเหรียญค่ะ ถ้าหากคุณเชื่อในความสามารถของเหรียญหรือโปรเจกต์ที่คุณกำลังลงทุนอยู่ ความเชื่อมั่นนั้นจะช่วยให้คุณไม่ย่อท้อต่อความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นค่ะ สำหรับคนที่คิดจะซื้อเหรียญนะคะ นางฟ้าบอกว่าถ้าคุณกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะลงทุนในเหรียญนี้ดีหรือไม่เนาะ นางฟ้าให้คุณถามตัวเองก่อนค่ะว่าคุณเชื่อในโปรเจกต์นี้จริงๆไหม ถ้าคุณเชื่อในวิสัยทัศน์และเป้าหมายของโปรเจกต์การลงทุนในเหรียญนี้อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีค่ะอืมแต่แต่นางฟ้าบอก อย่าลืมศึกษานะ ต้องศึกษาด้วยไม่ใช่เชื่อเฉยๆ ศึกษาให้ดีข้อมูลอะไรแน่นเป๊กโอ้ข้อมูลดีมาก แล้วเชื่อด้วย เออ อันนี้นางฟ้าบอกว่า โอเค จัดไป แต่นางฟ้าบอกว่าคุณควรลงทุนในสัดส่วนที่พอเหมาะนะ ถ้าเพิ่งเริ่มลงทุนก็ไม่ควรใส่เงินทั้งหมดไปในเหรียญเดียวนะ คำนึงถึงความเสี่ยงแล้วก็กระจายการลงทุนในหลายๆเหรียญด้วยนะจ๊ะ แล้วสำหรับคนที่ลงทุนไปแล้วนะ นางฟ้าบอกว่า อืม ถ้าคุณเชื่อในโปรเจกต์และศักยภาพของเหรียญนะ ก็อย่าเพิ่งตกใจจากความผันผวนในระยะสั้น อืม นี่แหละที่นางฟ้าบอก มันเขาเรียกว่าการเวลา เออไม่ใช่ ระยะทางพิสูจน์ม้า การเวลาพิสูจน์โปรเจกต์ อืม นะคะ ต้องใช้เวลาในการเติบโตนะ อ่า อย่าและอย่าลืมตั้งเป้าหมายระยะยาว และติดตาม ติดตามพอร์ตการลงทุนอย่างสม่ำเสมอนะคะ ถ้าคุณมั่นใจนะข้อมูลต่างๆ กราฟต่างๆ อะไรต่างๆ มันต้องมาประกอบกันหมดอ่ะ อืม และคุณมั่นใจด้วย ก็ความเชื่อมั่นในตรงเนี้ยนะคะก็จะช่วยให้คุณผ่านช่วงเวลาความยากลำบากหรือผ่านช่วงเวลาที่มันผันผวนเป็นช่วงๆไปได้นะคะ อย่างไรก็ตามนะ ก็ notice the sign นะ อันนี้แม่มดขอบอก notice the sign ถ้าได้กลิ่นไม่ค่อยดีแล้วก็ อืม เนาะ ก็พิจารณาเอาเองนะ ไม่ได้ว่าร้ายเขานะ เออ แต่มันก็เป็นสิ่งที่พลังงานจากไพ่น่ะ เขาได้บอกมาว่า เอ่อ อย่าไปวางใจกับ หรือว่าอย่าอย่าอย่าไปให้ใจอะไรทั้งหมดนะ โดยปราศจากการพิสูจน์ หรือว่าการไตร่ตรองการศึกษาให้ดีก่อนนะคะ อ่า เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เราทุกคนมารู้จักกับเหรียญ Worldcoin กันอย่าง วันนี้ทุกคนคงได้รู้จักกับเหรียญ Worldcoin มากขึ้นแล้วนะคะ แม่มดว่าอย่างไรก็ตามเขาก็เป็นโปรเจกต์ที่มีเทคโนโลยีที่น่าสนใจ แล้วก็มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แต่มันก็ยังคงมีความท้าทายอีกมาก ที่พวกเราก็ต้องติดตามกันต่อไป เดี๋ยววันหน้าถ้ามีโอกาสเราก็จะกลับมา ดูพลังงานกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่มดคริปโตด้วยนะอ่าครั้งหน้าจะมาเจาะลึกเหรียญอะไรอีกอย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการดูข้อมูลสรุปสั้นๆของแต่ละเหรียญแม่มดก็ได้ทำกลุ่มไลน์ไว้ให้แล้วนะ จะแปะสรุปของแต่ละเหรียญนะคะ ไว้ในกลุ่มเลย เวลาเพื่อนๆลืมไปหรือว่าจะพิจารณาเป็นช่วงๆก็สามารถที่จะมาดูในกลุ่มได้เนาะเป็นการอำนวยความสะดวกนะคะ ก็ตอนนี้ก็ลาไปก่อนนะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีร่ำรวยตลอดไป บ๊ายบาย